แต่ว่าปิดนี่สิ
สิปิดว่าซั่นแต่ว่าปิดก็บ่อยู่คือเก่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะปิดก็มีนี่ล่ะช่อง YouTube มาได้อยู่ค่ะ เป็นชื่อกลางให้เพิ่นเนาะ
ให้เพิ่นอยู่ไกลๆได้เห็น
ค่ะ ค่ะเพิ่นอยู่ไกลๆได้เห็น แต่ว่าฮ้อนจักหน่อยเด้อไฟบ่มา
ค่ะ เป็นหยังจ้ะขอเวลารบกวนคุณแม่จัก10
อดเอาจักบึดเท่ากันค่ะสวัสดีค่ะ
นาทีได้อจ้ะ
จ้าได้ค่ะได้ ฮ้อนเอามื้อเช้านี่ก็ไปทำบุญอยู่วัดปู่เททอง
ครับ
เพิ่นกำลังโครงสร้างอันนั่นล่ะพญานาคค่ะ แล้วก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายเพิ่น
ครับ
ต้นผ้าป่าไปถวายปู่มื้อเช้านี้ยอด
น้ำดอกไม้อยู่นี่บ่จ้ะ
ค่ะอยู่หั่นล่ะค่ะดอกไม้ใส่
อันนี้เนาะ
ค่ะ อันยอดผ้าป่ามื้อวานนี่ไป อยู่วัดป่าหยังกันนะวัดป่า
นนจะป่าบ่จ้ะ
โนนจปาค่ะโนนจปาค่ะเรียกว่า
โอ้บ่ได้ไปเนาะบ่รู้จัก
ด่วนหลาย
บ่รู้จักว่าคุณแม่ไปเมื่อวานครับ
มื้ อ ค่ะ มื้อวานนี่ก็ไปวัดป่าโนนจปามื้อนี้ไปวัดปู่เททอง ยอดผ้าป่าก็บ่ตรงกันดอกคนละอย่าง
ครับ
ยอดอันผ้าป่ามื้อนี้เนาะเดี๋ยวเขียนให้ ยอดผ้าป่ามื้อนี้90,000เท่าใดเนาะบาท ไอ้งวน มันยอดผ้าป่าเท่าใดเนาะบัดนี้เขียน อันนี้เอาของเอกก่อนนั่นนี่เนาะ <laughs>
ครับ
เอาของเอกก่อนมื้อนี้ยอดผ้าป่าของเอกนี่ล่ะ
ครับ
นี่ค่ะ เพราะว่าปู่ทวงไว้ปู่ว่า อันเอกสิมีโชคใหญ่เด้อปู่ขอต้นกระพึกต้นนึงว่าซั่นละว่า
ครับ
บัดนี้นี่ล่ะก็เลยบ่ได้นับรวมก็เลยซุมนั้นเอาไปวัดอันปู่เททองก่อนบัดนี้ของเอกนี่นี่ล่ะยอดผ้าป่าเพิ่นนี่ล่ะ 23,084 บาทค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะปู่ว่าเฉลยมื้อนี้อาจารย์ละว่าเฉลยมื้อนี้คือมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็ละว่า32 23มื้อนี้วันที่ 23แล้ว
อ๋อ 33 32
เอา
ค่ะ
2332
ค่ะวันที่23เพิ่น
ค่ะ
ให้ว่าปู่เลยว่าเอามาบ่เนี่ยนับเบิ่งดูว่าซั่นแต่ว่าเขาก็ใส่ใบลอยหมดซุใบล่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็ทวงจังได๋ก็ลงท้ายด้วย00ปู่ผัดว่าบ่คือหมู่บัดนี้แล้วเอาบัดนี้เอาค่ายมาใส่84บาทแล้วว่า
อืม
นี่ล่ะมันก็เลยลงตัวนี้ค่ะ ได้ลง84บาท
แล้วลงตัวตอน
ค่ะ
23084
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
อันนี้เป็นยอดอันต้นเงินของเสี่ยเอกเนาะจ้ะ
ค่ะ ของเสี่ยเอก
ของเสี่ยเอกเด้อ
ปู่ว่าเอามารวมบาดนี้เป็นเท่าใดว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นเอาแต่ใบแดงใส่เพิ่นบ่ใส่ใบซาวใบหยังอะนะมีแต่ใบแดงหมด
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่า เอาบัดนี้เอามาแล้วรวมบัดนี้เอาค่ายมาใส่84ว่าซั่นรวมใส่กันเลยว่าซั่นว่า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ได้ยอด 23,084 บาท แต่ว่าวัดป่าโนนจำปาแม่นเท่าไหร่น้อยอดนี่ วัดป่า
โนนจำปา
ค่ะ วัดป่าโนน
เพิ่นก็ทักเสี่ยเอกติค่ะ ว่าสิ
แม่น ว่าสิมีโชคใหญ่ แกก็เลยมีอีหลี
ค่ะ
ได้โชคใหญ่อีหลี บัดนี้ก็ แกก็เลยเฮ็ดต้นเงินมา ปู่ว่าเฮ็ดมาวันที่ 32 เด้อว่าซั่น ว่าแล้วก็เลยว่า โอ้ วันที่ 32 มันไกลโพด เอาวันที่ 2 13 ซะ แต่ว่าวันที่ 2 13 นี่ต้องเอามาแล้วว่า
โอ้
วันที่ 2 13 พอดีมื้อนี้เป็นวันที่ 23 จ้า 2 13
213
ค่ะ 213 นั่นแหละค่ะ หันแม่นกัน 213 ตัวเนาะ วันที่
213
เออ 2 13 ปู่ว่า 2 2 13
ก็ 213 ครับ
213 สิถูกต้องแล้วเนาะ
แม่นเนาะค่ะ
2332
ค่ะ เพิ่นก็เลยรวม ตอนนี้เพิ่นก็เลยให้รวมยอดนี่ล่ะ
วันที่
รวมยอดมาก็เลยได้ นี่ล่ะ คือมื้อนี้ ให้เฮ็ดมื้อนี้เด้อ มื้อสันวันดีคือมื้อนี้ แล้วว่า อันนี้คือเพิ่นทักมา
ค่ะ
ค่ะ ซุมต้นผ้าป่านี่ก็เฮ็ดไปถวายวัดปู่เททองนำมื้อเช้านี้ ยังว่ายอดเขาเขียนไว้ทางใดบุเลยลืม อัน โอ้ อันนั้นยอดผ้าป่านั่นวัดป่าโนนจำปา 95,780 บาทนี่แหละค่ะ อันนี้วัดป่าโนนจำปาเมื่อวานนี่ค่ะอันนี้คือยอดเงินค่ะ
ครับ 95,000 ครับ โอ้ ยอดเงินตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
ค่ะ แดงจึ่งครึ่งเลย
25780
ค่ะ
เอางวดที่ผ่านมา
95780 ครับ
95 เนาะ โอ้
95780
95780
ค่ะ อันนี้อันยอดเงินเด้อค่ะ แล้วไปจุดธูปบาดนี้ ไปจุดธูปอยู่วัดป่าโนนจำปา แต่ว่าปู่บ่ไปปล่อยดอก แล้วว่าจุดธูปขอบารมีทางปู่ทางย่าอยู่ทางพุ้นล่ะ คันจั่งซั้นก็เขียนใส่อันธูปให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้อว่าซั่น
ครับ
เลขธูปอันนี้ 850 ธูปวัดป่าโนนจำปาเด้อค่ะ ธูปวัดป่าโนนจำปา นี่แหละค่ะ มัน แต่ว่าบ่แม่นเลขปู่ปล่อย อันนี้คือยอด
เลขธูป
ค่ะ ธูป
850
850 ค่ะ เป็น 850 อันนี้ อันซุมเพิ่นทวงของเอกก็คือให้เฮ็ดต้นเงินมาวันที่ 32 บัดนี้ก็เรียกว่าวันที่ 2 13
ค่ะ
บัดนี้ก็ได้เท่านี้ล่ะค่ะเนี่ย ยอดเงินแกก็เฮ็ดได้มาได้แค่นี้ ค่ะ วัดป่าโนนจำปา วัดปู่เททอง บัดนี้ท้ายก็ลงด้วย 32 ด้วยบาท แต่ว่าจำ แต่ว่าจั่งถามเด็กน้อยเบิ่งเขาเขียนไว้อยู่ดอก 90,000 เท่าไหร่บ่จำบ่ได้ว่า 90,000 นี่แหละ
คุณแม่จำบ่ได้เนาะ
ค่ะจำบ่ได้เพราะว่าเขียนไว้อยู่แต่ว่าอันลืมแต่ว่าหลัก90,000คือกันค่ะ อันนี้ของวัดป่าโนนจำปา
แล้ว ปูค่ะ
95 780
ขอถามนะคะคุณแม่
ค่ะ
ปู่เพิ่นได้เกริ่นตัวเลขได้ให้แนวทางตัวเลขในงวดวันที่1สิงหาคมไปค่ะ
ฮ้อนคัก อ๋อ อันปู่นี่ติปู่ที่ปะขาวนี่บ่ค่ะนี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าเนี่ยเพิ่นสรุปคือมื้อนี้ตามเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเดี๋ยวพ่อสิบอกว่าซั่นให้มาวันที่23นี่ล่ะเดี๋ยวพ่อสินับยอดเงินให้ว่าซั่นละ
แม่นค่ะ
โอ
ว่าจั่งซี้
ค่ะ
้วันสองวัน
สอง
นี่ล่ะคือ
ที่
13
มื้อนี้ล่ะค่ะนี่คือมื้อนี้ค่ะ
23
ยอดเงินนี่ยอดตัวใดเนาะค่ะ
ยอดเงินของเอกนี่ค่ะ23,084 บาท
อืม
ปกติมันงั้นเราก็เลยบอกเอาค่ายรวมใส่น้ำเป็น84แล้วว่าเอา84ใส่น้ำแล้วก็รวมเบิ่งเป็นเท่าใดว่าซั่นแล้วว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละนี่แหละเขาก็เลย เอาตัวนี้เนาะมันเป็น084แม่นบ่
ค่ะ
แปด
นี่แหละค่ะ 084อันนี้คือยอดอัน
084
084เอา 84ใส่น้ำเสีย
วัดป่านู่นจ้ะ ค่ะ84ใส่ปูเลย
ที่มาจับตัวนี้เพราะว่าปู่ชีปะขาวเพิ่นประทับร่างแม่หอมหวลแล้วเพิ่นบอกว่าจะสรุปมื้อนี้วันที่ 20 23ก็คือยอดผ้าป่านี่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะค่ะ จ้า แม่นแม่น แม่นค่ะ 213
213
วันที่
23
ค่ะปู่แล้วก็บอกว่าวันที่แรกว่าวันที่32มันคือโดนแท้มันคือไก่แท้เพิ่นว่า
23
ค่ะ
คันไก่แล้วก็เอาวันที่23ซะเด้อให้เฮ็ดต้นเงินมาเด้อเดี๋ยวพ่อสิบอกว่าซั่นสิร่วมให้ระหว่างสิเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยร่วมก็เลยว่าพอดีเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอาค่ายมาใส่84บาทร่วมใส่กับต้นเงินว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
อ๋อนี่อันตัวโป้
นี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะคือมาล่าสุดนี่ล่ะคือมื้อนี้ล่ะค่ะ
วันที่23 เนี่ยเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะวันที่ 23เพิ่นนี่แหละ
213 นี่แหละตัวล่าสุด
ค่ะ
ก็พิจารณาเบิ่ง
213
นี่เราพิจารณาเบิ่งเป็น
เนาะค่ะ
ตัวล่าสุด
แนวทางด้วยค่ะเด้อเรียกอาจสิหลายตัวเพราะว่ามันมียอดเงินนำค่ะ มันมียอดเงินนำเนาะ
ครับ
พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาคันว่าหลายตัวเนาะ
มันหลายมันหลายเลือกเอาพี่น้องครับ
กราฟให้พร้อมแม่นบ่
ค่ะ
กลับให้พร้อม
กราฟให้พร้อมยันบ่กราฟแต่ว่าตาม
แต่ว่าก็เลือกเอาที่เขียนมานี่ก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆดอก
ค่ะเรียก เอาเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ได้นำเงินมาจำนวน
ค่ะ ค่ะ
1,200 บาท คือเป็นของคุณดาวเรืองยกน้อยจากร้อยเอ็ด 1,000 บาท คุณแม่สุวรรณ
สุวรรณคำ
คำคุณแม่สุวรรณคำสง่ากิจ200 บาทร่วมเป็นเงินครั้งนี้ 1,200 บาทมอบให้คุณแม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสาธุของเฮฮาพารวยเนาะค่ะเนาะของรัฐมณีเนาะค่ะเนาะอันนี้
ครับผม ครับ
FC ของเพิ่นเพิ่นฝากร่วมบุญมาให้แม่ครู่ก็ได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อก็ขออวยพรให้เนาะค่ะขอบุญบารมีปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซอง
ครับ
มาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานได้มีบุญร่วมสร้างทางพุทธศาสนาในครั้งนี้ ขอให้เพิ่นประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสาธุ
ส
สา
สา
าธุ
ธุค่ะสาธุฮอดแล้วบัด
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็เฮ็ดไปสองวัดแล้ว เฮ็ดไปสองวัดแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็เลยเป็นเลขหลายตัวเนาะ อันนี้ผู้ใดก็อยากได้ยอดผ้าป่ามันเท่าใดว่าซั่นว่า แต่ว่าที่แน่ๆ คือวัดปู่เททองถ่ายลง 32 แล้วก็มีอิหยังเขาเอิ้นอิหยังก็ อันขิงขากบ่ โดดมาพอดีตอนเพิ่นให้พรมา เขาเจ้าจับท้องขึ้นมาเลยเป็น 32
นั่น
ก็ตรงกันหมด
เด็ดเลย
23
นั่นล่ะ ยังว่าเห็นลายทำทายอยู่ในโทรศัพท์เอก จั่งให้เพิ่นตีเอาก็ได้ เดี๋ยวบอกเอกหาเอามาให้เบิ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อย
เห็นโตชัดเด้ แต่ว่า 3 นี่ว่ามันแน่นอนล่ะค่ะ
ครับ
พอดีมาห้วยมานั่นพรมาให้พรลูกหลานบ่หั่นเนาะ พอดีพระเพิ่นสวดอยู่เนาะ เพิ่นก็เต้นเข้ามาอยู่ในโบสถ์เด้ค่ะ อยู่ในโบสถ์ ไปว่าเอาถวายในโบสถ์มื้อนี้
ครับ
ในโบสถ์หม่องสิสร้างพญานาคนั่นล่ะค่ะ
นี่ล่ะ วันที่ 32 23 นี่ล่ะ
ปู่ว่าบ่คือหมู่
ค่ะ บังเอิญเขียนข้างค่ากับเต้นมาอีก
ก็เต้นมาไปเห็นนำกันเห็น 32 เด้
นั่นนะคะ
อันท้ายยอดผ้าป่าก็ว่าแม่น 332 นี่ล่ะ เดี๋ยวถามเด็กน้อยเบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปถามก็ได้ค่ะ
จ้ะ จะไปถามเนาะ
ขอบคุณแม่หอมหวลเด้อ
ค่ะ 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 ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ จ้า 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 สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ แม่หอมหวลเพิ่นก็บอกว่า ปู่ชีปะขาวมาประทับร่างแม่หอมหวลนะคะ และเพิ่นก็บอกว่าโชค นั่นจะมื้อวันที่ 2 13 นะคะ ตอนแรกเพิ่นว่าวันที่ 32 32 มันไกลโพด เอาเปลี่ยนมาเป็นวันที่ 2 13 นะคะ และกระจาดเกี่ยวกับเสี่ยเอกนะคะ เลขจะอยู่นำเสี่ยเอกนะคะ ยอดผ้าป่าของเสี่ยเอกเนาะค่ะ เพิ่นกะยอดผ้าป่าของเสี่ยเอกเพิ่นก็ได้ 23,084 นะคะ 084 นี่นะคะ ที่แอดขีดเส้นใต้ไว้ และวันที่ 2 13 ค่ะ แอดก็มาแยกตัวเลขให้ 2112 2332 1331 นะคะ อันนี้ก็เป็นยอดผ้าป่าของวัดโนนจำปาเมื่อวานนี้นะคะ ที่แม่หอมหวลทำต้นเงินไปนะคะ 95,780 บาทนะคะ และเลขธูปที่แม่หอมหวลไปจุดขอนะคะ อยู่วัดป่าโนนจำปาก็ได้ 850 นะคะ ส่วนตัวเลขยอดเงินเดี๋ยวแอดจะพาไปถามน้องเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางในคลิปนี้เนาะค่ะ ทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่าให้กันเด้อค่ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านค่ะ ตัวเลขมันจะหลายแน่กะเลือกเอาที่มักที่ชอบนะคะ ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี้แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้กันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม